นี่น้องงัวน้องงัว
ซุ่มมี
น้องงัวไทย
อัน
มันสิของบ้านๆเฮาเวลามันจ้ะเวลาออมมันสิแซ่บกินงัวกัน กินต้องกินของบ้านเฮามันจะแซ่บ
เอาจักโลเอาไปตีเอาจักโล
เดี๋ยวแม่ค้าเลือกให้ แซ่บ
โอ้นี่ครับ แม่ค้าใจดีขายตัวราคาให้ในมื้อนี้ <laughs> โล
นั่นก็มี
พี่ ต่อหลุม
ค่อยกินบ่ค่อยกินค่อยกินอยู่
กินละ120 บาท นี่ซื้อน้ำผึ้งแดง
ร้อยเดียวจ้ะอันนั้น
จานละ100ตินบ่
ทั้งนี้200ทั้งนั้น100จ้ะ
นี่ที่100โอ้ยละโงกปลาพี่น้อง ไม่ได้เก็บไม่
อันนี้3 ขีดครึ่ง
โอ้ ไม่ค่าจักโลนะครับนี่สวยๆนี่ อันนี้แหละ
เอาควายหรือว่าคะ
เอางัวดิ มีกล้วยกับงัวมาครับอันนี้เป็นกล้วยนะครับอันนี้เป็นงัวนะครับ
ว่าใครยังไงนี่เนาะ
มันแม่นอันออกบ่ล่ะนี่
ออกแค่ 100%ค่ะบ่ออกเอามาขึ้นเลยค่ะ
น้องออก แม่นบ่
แม่ค่ะรับประกันจ้า
สวัสดีครับผมบ่าวจักรีสวัสดี FC นะครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับเมื่อนี้บ่าวจักรีเดินทางมาถึงจังหวัดอุดรธานีนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับตลาดห้วยเดื่อนะครับ ครับกันเลยครับว่า ตลาดของเฮานะครับมันจะมีอย่างครับตลาดห้วยเดื่อนะครับห้วยเดื่อนะครับ ไปครับไปเบิ่งสินค้ากันเลยครับ จากช่องบ่าวจักรีครับ เพจบ่าวจักรีแฟนเพจนะครับพากินพาเที่ยวนะครับ บ่าวจักรี Channel ครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปขอไปเบิ้งนะครับว่าสินค้าเพิ่นจะมีหยังนะครับ ครับสำหรับหลายๆท่านที่ยังบ่เคยมานะครับ ไปเก็บบรรยากาศ มาเบิ้งนะครับ มันมีสินค้าหลายๆอย่างครับ สินค้าหลากหลาย ต้นตลาดหลายหลายล็อกนะครับหลายล็อกมากเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นปลาแห้งครับผม นี่ปลาแห้งเขียดแห้งนะครับ สินค้าอาหารบ้านๆครับผมเบิ่งกันว่าจะได้ยังเมื่อกินมื้อนี้ ครับบรรยากาศรอบๆเดินโซนในกันเลยครับ แม่งครับ ต้นนี้จะเป็นพวกแมลงนะครับจักจั่น แมงแข้งครับผมกินนู่น
แกนน้องเรือน้องอยู่แสง
อันนี้เป็นหมูปลาครับผม
แค่ล้านเปอร์เซ็นต์ขยับ
นี่ครับ เบิ่งต่อกัน
นี่ขยับ
นี่เป็นต่อครับผมตัวต่อ ของแท้ปะ <laughs> ของแท้ขึ้นว่า ของแท้ดีครับ
ตัวอย่างไร
มันจะเป็นหมูป่านะครับ
อุ้ยไอ้เรื่องนี้เดียวตัว
อ๋อนี่
ตัวอยู่ในนี่ล่ะ
บนโซนข้างในนะครับจะมีอย่างนะครับ เริ่มจากล็อกแรกนะครับล็อกต่อมานะครับ สินค้าหลายอย่างนะครับ หลายล็อกเด้อแวะเบิ่งข้าไปเบิ่งจักล็อกนึง นี่เป็นแมงดาครับผม เบิ่งเห็ดกัน นะครับเห็ดกระเพาะ ก้อนดีนะครับเห็ดเพิงก็มีครับ สวยมากเลยครับ จะเป็นหนูนา เดี๋ยวคอยเบิ้งล็อกหนึ่งครับ หาเลาะเสื้อของครับไปกินครับ มะละนะครับ ครับผมอันละ20 บาทอันละกินก โอ
หวาน้เป็นลมขมเป็นยาจ้า
ขออนุญาตเลาะจะเข้านะครับในแวะท่านมา โอ้นี่จะเป็นหนังนะพี่น้องหนังควายครับ แน่นอนมากเลยครับ ถุงละ100เนี่ย นี่จะเป็นแมงกอก ของแมงแข้งนะครับ สินค้าหลากหลายบนเห็ดพี่น้อง ผึ้งป่า ต้นนี้จะเป็น หมูปลาบ่
แม่น
แพ็คขายเป็นแพ็คกันบ่
แพ็ค160อันนี้สันมัน
โอ
ทั้งห้ลังมันทั้งสันมัน
นี่ครับหมูปลาครับผมตัดเป็นชิ้นก็มีนะครับหรือว่าให้เป็นชุดก็มี
ชุด
อันนี้เป็นเนื้อยังครับนี่
บ้าน
เนื้อฟานมันวะ สินค้าหลายนะครับ มันก็มีหลายล็อกนะครับหลายล็อกหลายตลาดผู้ใดที่มาแวะชมนะครับ ก็สามารถแวะชมได้นะครับ นี่แม่งแข้ง ได้หมูปลาครับผมหมูปลาหนึ่งแพ็ค
เจ้าจานอ่อนค่ะ100 เดียว
เบิ้งอีกกันเดินไปเบิ้งเดินไปเบิ้ง
จักจันไหนมันรอ
เอาไปแกง ใส่น้ำไม่สมก็แซ่บ
มันบ่เป็นดวงมันบ่แม่น
เฮ็ด
ต่อเลย
แซ่บมันค่ะโกโก้
ไปกันนะหันมากันนะสาวิตรี
อันนี้ทอน50ก่อนนะจ๊ะ
หันมากันนะ
ขายให้หน่อย เลือกเลยคุณพี่ 100 เดียวจ้า
จักรจันทร์แพ็คละเท่าไหร่แพ็คละ100 โอ้ตัวอ่อนจักรจันทร์
ไข่เต็มท้องเลยจ้ะมันดี
นี่ครับ ไอ้จักรจันทร์นี่ครับ ลองมึงครับออกไปอีกเราไปลองมึงพี่อ่าน
แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บ
งานบ่
ชอบกินแมลง
อันนี้มัม
มัน
โอ้มัม
ใส่หน่องงัวหน่อง
ไส้กรอก ไปเลาะเข้าไปครับเลาะไปเบิ้ง
ลงนั่นก็มีลง
นะครับ
นี่อันนี้ห้างต่อครับต่อหลุม
ของปลา
นี่นะ
ต่อ
ขนาด
แค่นี้แหละจักรจันทร์
นั่นแหละจักร
อันนี้ตัวเป็นมันสินี่ ตัวต่อ
นางมันจ้ะ
ฮะ
ตัวนาง
นี่
จักรจันทร์
จักรจันได้ล่ะ
ว่าต่อเนาะ
ตัวอ่อนมัน
พี่
ตัว
ต่อหลุม
ค่อยกินบ่ค่อยกินค่อยกินอยู่
ขีดละ120 บาท
น้องควาย
แกงไม่สมพี่น้อง น้องงัวครับผม นี่เป็นส้นหมูปลานะ น้ำผึ้งครับ นี่ซื้อน้ำผึ้งแดง
อ้อแบบสุก
อู้กล้วย อู้กล้วยน่ากินมากครับผม กล้วย กล้วยปิ้งวะนี่ น้ำผึ้งมะนาวนะครับ โอ้น้ำผึ้งนะครับ100 เดียวครับผม น้ำผึ้งปลา 100% มันไก่ไปกินนะครับ นี่นะพี่น้องหามาก มันจะสดๆเลยนะครับ แวะชมได้ครับผม นี่พอกับมี อันนี้มายังครับนี่แม่ค้า
ลูกท้อจ้า
ลูกพ่อมา เขาติ๋วใช่ปะไม่เคยกินวะ ลูกพ่อ ต้นนี้จะเป็นแมลงนะครับ เบิ่งเห็ดละโงกก่อนโอ้เห็ดละโงกเนาะ
ร้อยเดียวจ้ะอันนั้น
จานละ100เห็นบ่
ทั้งใน200ทั้งนั้น100จ้ะ
นี่กี่100โอ้เห็ดละโงกปลาพี่น้อง ไม่เลยเก็บไม่
อันนี้3 ขีดครึ่ง
โอ้ เสียงน้องวะ
เอาเพชรอย่างอมบ่
อันนั้นน้ำฟ้านน้ำฟ้าน
เนื้อฟ้านสิ
หลายบ่ต้องห่วงเวลาต้มมันเป็นดอกคือในคลิปเลยจ้ะบ่ต้องห่วงเลยพวกนี้รับประกัน
โอ้น้องงัวพี่น้อง
เอาเท่าใด
พักมาเนี่ยสิ น้องออกก็มี
มีน้องออกน้องออก มีน้องกล้วย
เด้
มีน้องงัวน้องงัว
ซุ่ม
น้องงัวไทยน้องงัวไทย
มีอัน
มันสิของมันบ้านเฮาเวลามันจ้ะเวลาออมมันสิแซ่บกินงัวกันกินต้องกินของบ้านเฮามันก็แซ่บ
เก็บบ่ เจ้าก็ซื้อตัว
เอาจักโลถ้าไปตีเอาจักโล
เดี๋ยวแม่ค้าเลือกให้ แซ่บ
โอ้นี่ครับ แม่ค้าใจดีขายตัวราคาให้ในมื้อนี้ <laughs> โลหนึ่งครับโลละ350นะครับ
จ้า
นี่ครับเนื้อ น้องวัวออกแท้ 100% ครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวหากล้วยเส้น
เอาไข่สาหากล้วยเยอะๆเห็นบ่
จ้าจ้า ใส่เลยค่ะหนูใส่บ่แม่
เอาบ่แน่มันดิเอาบ่
อันนี้คือเนี่ยฟ้านครับนี่ เนี่ยฟ้าน
ก้อยได้บ่
ได้มีหมดทุกแนวแล้วครับนี่
โอ้
มีเพียมีบีมีเพียมีหยังให้เรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นชุดมั้ง
อันนี้เนี่ยหมูป่าเป็นชุด ทำผัดเผ็ดผัดหยังได้ไหมล่ะครับนี่
ใส่ไปในจังหวัดเนาะ
มีพริกไทยมีขิงมีผงเรียบร้อย
ช้อนหมูป่า
แล้วนี่มากมากเขาดีขึ้นแล้ว ย่านเป็นขึ้นมันเนาะ
กล้วย
บ่เมื่อไหร่เขาซื้อมันเป็นนั่นอันนี้แหละของแท้อยู่
แม่นของบ้านๆเขา
กล้วยนี่ง่ายเลยบ่
มันมีหากแนวนี้ออกไหมอันซุ่มนี่ซุ่มบ่มีหากมันเห็นอีกแบบนึง
คนละอย่างจะไว้เราขายเราแหละแต่ว่าขายมันแซ่บ
350 ราคาจักโลนะครับนี่สวยๆนี่ อันนี้แหละ
เอาควายหรือว่าคะ
โอ้งัวดิ มีควายกับงัวมาครับ อันนี้เป็นควายนะครับ อันนี้เป็นงัวนะครับ
ว่าใครยังไงนี่เนาะ
มันแม่นอันออกบ่ล่ะนี่
ออกแค่100%ค่ะบ่ออกเอามาขึ้นเลยค่ะ แม่ค้ารับประกันจ้ะ
นี่ พุ่งไฟสา ครับเราซื้อน้ำเพิ่นไป ลองมันจัก โลนึงครับผม
แต่เนี่ย
โอ้หอยปัง
หอยปัง
บาทนี้เฮ็ด น้องเอ้ยมาเบิ่งเห็ดละโงกนะครับบาท
ให้เบิ่งเฮ็ดบาดนี่เฮา
ออกคักออกแน่บาทพี่น้อง
อ๋อเห็ดละโงก ส่วนนี้จะเป็นเห็ดล้วนๆนะครับ เห็ดปลาเฮาครับผม เห็ดละโงก เห็ดเพิงครับ เก็บไม้ไหมพี่น้อง อุ้ยเห็ดนี่
ใช่
เห็ดดินนี่ แวะ ชมแวะซื้อได้นะครับ
คุณแม่ค่ะนี่ยูทูบเบอร์
โอ้อยากอุดหนุนนะครับครับผม ผ่านไปผ่านมานะครับเป็นอุดรนะครับเป็นอุดรเข้าสิมา ตลาดห้วยเดื่อนะครับแวะ ซื้อของฝากได้นะครับ หลากหลายครับผมสินค้ามีเห็ดมีของปลานะครับ หลายโซนหลายล็อกครับผมลองมาแวะ อุดหนุนแม่ค้ากันเมืองนะครับ ส่วนมากจะเป็นหมูปลานะครับ เป็นหมูปลาเป็นน่องงัวนะครับ หลายนะครับ ไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ ตลาดห้วยเดื่อ
ไหมต้นหวกไหม
นี่หวกเลยนี่ หัวครับร้อยเดียวครับผม ผมมีเขียนมีหัว
ป่าเพิ่นเทใจมากเลย
เดินเดิน
ไปครับแวะไปเบิ่งกัน โอ้กบใหญ่ กบใหญ่ครับผม
ตัวยังไงตัวนี้ไม่ถามป้าได้ว่ะไม่ซื้อไปฝากป้าได้หรอ
กิ๊บปมเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะ เราบอกว่าหมูมาก
นี่ครับหอยไม่
ค่อยนะมักแต่ค่อยไม่มีใครทำให้
ต่อครับ ตัวต่อพี่น้อง คนแยกเป็นแพ็คก็มีนะครับแพ็คละ100นะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในห้างก็มีครับนี่ ครับ ตัวต่อ แมงแข้ง โซนนั้นจะเป็นโซนปลานะครับคุณผู้ชม จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาสลิดปลารดหน้าครับผม นี่ ถุงละ100เดียวนะครับถูกๆครับผม นี่ครับโซนปลานะครับ โอ้ นี่เป็นปลาบึกพี่น้องตัวใหญ่นะครับ โบแข้งนะครับตัวใหญ่ตัวนี้ประมาณ 4-5 โลน่าจะมีนะครับ
จ้า 4-5 โล
ครับ200นะครับตัวนึงครับตัวละ240 200ครับ เป็นปลาบึกนะครับ
ตามแล้วค่ะเลือกได้เลยจ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามเพจบ่าวจักรีพากินพาเที่ยวนะครับไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรีนำเด้อครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับตลาดห้วยเดื่อครับผมจังหวัดอุดรธานีครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวจักรีสวัสดีครับ